คลิปนี้นะครับผมจะพาไปดูปลาดุกอุยนาสีทองนะครับ คุณเคยเห็นกันหรือเปล่าครับ คุณไม่เคยเห็นใช่ไหมครับผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมพาไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ พี่ประหลัดครับปลาเนี่ยมันปลาทองหรือปลาอะไรพี่ผมเห็นมันเป็นสีทองทอง
อ๋อเป็นปลาทองก็คือเป็นปลาดุกอุยนาไทยไทยแท้บ้านเราแล้วก็คือในแต่ละรุ่นเนี่ยมันก็จะมีปลาแปลกใหม่เหมือนเราเลี้ยงสัตว์จะเห็นปลาเผือกงัวเผือกควายเผือกอะไรเงี้ยครับก็คือประเภทเดียวกัน
ปลาทอง อุยนานะครับ อืม อืม อ๋อครับผมอันนี้ก็คือปลาเผือกอะไรพูดง่ายๆแหละครับ
ก็คือปลาเผือก
อืมครับแล้วมันหายากไหมครับพี่
ก็ยากครับเพราะว่าในแหล่งน้ำธรรมชาติทั่วไปเราจะไม่เคยพบเห็นเลยนะครับอันนี้มันคือมาจากการผสมเทียมแล้วก็มันในแต่ละรุ่นเนี่ยก็
อืม อ๋อ
ยากมากที่จะเจอนะครับพอเจอแล้วก็เลยจึงเก็บรักษาไว้แล้วก็เลี้ยงไว้
อืม อืมครับเขาจะไม่นิยมกินนะพี่
แล้วก็ แล้วแต่คนชอบ
<laughs> เออ
กำลังจะนึกเมนูใหม่ปลาดุกอุยนาสีทองแดดเดียวอะไรเงี้ยขึ้นบนโต๊ะไม่รู้จะราคาดีขนาดไหน
อืม อืมอ๋อ <laughs> อ๋อครับผมอืมแล้วถ้าเอาไปเลี้ยงสวยงามก็ได้ไหมพี่
ครับส่วนใหญ่แล้วปลาอุยนาสีทองเนี่ย
ครับผม
จะเลี้ยงเป็นสัตว์น้ำมงคลนะครับแล้วก็เลี้ยงเพื่อปลาสวยเป็นปลาสวยงามนะครับซึ่งตามท้องตลาดทั่วไปที่จำหน่ายนะครับตามตลาดเจเจอะไรพวกนี้ก็จะแพงตัว
อืม ครับผม อืม อื ม อืมครับผม
เป็นพันๆบาทนะครับ
อืมครับที่ขึ้นมาอยู่กับบ่อปูนเนี่ยสมมติว่าผมมีตู้ปลาอะไรเงี้ยสามารถเอาไปใส่ได้เลยใช่ไหมพี่
ครับก็ไปใส่ได้แต่ว่าต้องใส่จำนวนน้อยเพราะว่านิสัยพฤติกรรมเขา
อืม
จะตุด ดูดดูดตอดตอดกันนะครับเพราะนั้นเลี้ยงอย่าหนาแน่นนะครับ
อืม อย่าหนาแน่นอืมครับผม ก็พี่ฝากหน่อยครับถ้าใครสนใจมาติดต่อได้ที่ไหนเอ่ย
ก็ถ้าท่านใดสนใจอยากเลี้ยงเป็นปลาสวยงามอยากเลี้ยงเป็นปลามงคลเพื่อเสริมอำนาจบารมีของ บ้านเราอย่างนี้ครับก็มาติดต่อได้ที่ปอแดนเกษตรฟาร์มนะครับตั้งอยู่เขตหมู่3ตำบลแม่ลาอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีครับ
อืม ครับผม
หรือติดตามในเพจปอแดนเกษตรฟาร์มได้นะครับและทัก inbox เข้ามา
ได้ครับเดี๋ยวเพจเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมที่สนใจนะครับไปติดต่อกับพี่ประหลัดได้โดยตรงเลยนะครับไม่ต้องทักมาในเพจผมนะครับ
ครับ ครับยินดีครับยินดี